สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันในเกม Line Play นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตู้เสื้อผ้า Ep2 นะคะ ก็หลังจากที่เคยรีวิวไปแล้วเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีของเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องสนใจข้อความที่เด้งขึ้นมานะ เพราะเราปิดแล้วไม่มีใครรู้ว่าเขาส่งอะไรมากันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ของ normal กันก่อนเลยนะคะ เป็นผมเนาะ ก็มีแค่นี้ ชุดก็จะประมาณเป็นชุดกาชาเพชรเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็พวกกิฟต์ชุดนะคะ ก็จะปล่อยให้ดูแบบนี้นะคะ เราอาจจะไม่ค่อยพูดอะไร เพราะไม่รู้จะพูดอะไรเลยแล้วเนาะ ก็คือเพราะว่าของมันเยอะไง ถ้าเรารีวิวแบบให้ดูทีละอันเลยมันก็อาจจะนานนะคะ นี่ ต่อไปนะคะเป็นของแรนะคะ นี่ผมนี้หล่อมากชอบ <laughs> ใส่แล้วดูดีแกใส่กับเมคเนี่ย มีผู้หญิงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้ดู นี่หล่อ หล่อหล่อ แล้วก็ชอบผมอันนี้นะคะ น่ารัก นี่ก็น่ารัก เสื้อแรมีอันเดียวนะคะ กางเกงไม่มีเลย แล้วก็รองเท้ามีอันเดียวค่ะ ต่อไปเป็น super rare นะคะ นี่ให้ดูเป็นของทั้งหมดเลยดีกว่าแล้วกันอะ นี่นะคะ ต่อไปเป็น ultra rare นะคะ ก็มีอยู่3อันเป็นออร่านะคะ ก็ภาพมันจะไม่เต็มจอเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็น iPad ไง โอเค ต่อไป Epic มีอันเดียวเลยนะคะ รองเท้าป่าบินได้อันนี้ นี่ ก็จะเป็นเหมือนว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำแล้วก็จม ส่วน super epic ไม่มีนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> รีวิว makeup ก่อนลืมรีวิว โอเค แกโหลดเร็วๆหน่อยสิ โอเคนะคะ makeup ก็คิ้วมีแค่3อันนะคะ เป็นแบบ rare normal ไม่มีนะคะ ต่อไป rare ส่วนใหญ่จะเป็นคิ้ว เป็นปากนะคะ นี่แค่นี้ super rare นะคะ ก็จะเป็นตาประมาณนี้ ปากก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไป ultra rare นะคะ มีแค่ 7 อันเอง ส่วน epic ไม่มีนะคะ super epic ก็ไม่มี โอเค ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะคะ ใครชอบชิ้นไหนในตู้เสื้อผ้าก็บอกกันได้นะคะ อยากได้ไหนก็บอกกันได้เนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าเอามาจากไหน เดี๋ยวเราจะพยายามตอบนะคะ ก็วันนี้ กลัวว่าคลิปจะสั้นไป เพราะฉะนั้นเราจะมาส่งกิจอันนี้ชิ้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ประมาณ 5,000 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค เราจะเลือกของที่ คนที่แบบว่า มีของที่พอดีกับเพชรเราก็น่าจะเป็นคนนี้นะคะ จิ้งจอกชุดจิ้งจอกสีส้มนะคนเมื่อกี้ ก็คือบางคนเนี่ยก็จะได้เป็นกิฟเพชร บางคนก็ได้เป็นกิฟ cash นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกิฟเพชรมากกว่า เพราะว่าเราไม่มีปัญญาเติม cash มาส่งให้หรอกนะ โอเคนะคะ ก็ นี่นะคะ ส่งให้แล้วนะ ขอให้มีความสุขกับของขวัญที่ได้นะคะ ขอบคุณที่มาเล่นกิจนะคะ เราก็ได้ของขวัญจากเซบาสเตียนด้วย เพราะเราเป็น VIP นะคะ พอส่งเสร็จเราก็จะไปลบเมนออกเนาะ ก็คือเราจะเลือกส่งของที่มันไม่ถึงหมื่นก่อนนะคะ จะสังเกตว่าเราเว้นของหมื่นไว้ข้างบนนะคะ เพราะว่าเราอยากส่งให้เร็วนะคะ ก็คือนั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ